อันนี้นะคะเรามอบให้ด้วยการจับฉลากนะคะ
จับฉลากนะฮะ
ใครที่เดินทางด้วยรถเมล์ สละสิทธิ์เลยนะคะ
ฮะ หรือหรือถ้าเกิดไม่ใครใครไม่อายก็เอาเลยนะฮะ ฮะ
นะคะ กับ บี ที เอส นะคะถ้าใครนะคะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะให้ให้ไป ให้ไปขอตัวตุ๊ตู่นะคะเจาะให้เป็นรูก่อนมันจะต้านลมนะคะ
เออ เขาเขาอาจจะคิดราคาเป็นสองคนนะฮะ เอาแล้วนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้หมายเลขของตนเองแล้วก็เพ่นผลจนทะยานขึ้นมารับ standee กลับไปขึ้นรถเมล์ได้เลยนะคะ
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะได้แล้วนะ เร็วเล่นดี
เลขกี่หลักคะคุณธนทัศน์คะ
สามหลักครับ
สามหลัก ค่ะถ้าสี่หลักนั่นเลยไปทางสะพานใหม่นะคะอันนั้นเรียกหลักสี่นะคะ
ใช่ใช่ครับ หลักสี่ครับ
ค่ะ
แม่ นะครับและเลขที่ออกนะฮะ
ขอตัวที่หนึ่งค่ะตัวแรกค่ะ
เลขท้ายสามตัวนะฮะ
ค่ะ
เลขแรกเลขห้าครับผม
ห้าค่ะเอ๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้
เกินไปเหรอเดี๋ยวก่อน
อันนี้มาจากข้างหลังเอาใหม่เอาจากข้างหน้าเลขแรกเลขสองครับ
เอาเหรอ อ๋อ
หัวกับท้ายคือสองห้า
เหลือตรงกลางค่ะ
ถูกต้อง
อยากได้เลขอะไรคะตรงกลาง อยากได้แปดเหรอคะ อยากได้ข้างหลังได้อะไรนะคะห้านะคะ
เอายัง
เอาเลยค่ะ
สองห้าห้าครับผม
ค่ะ เดินทางด้วยอะไรคะจับใหม่เหรอคะทำไมคะ
อ้าว มีไหมมีมีสองห้าห้าใช่ไหม
เอามีมี
สองห้าห้าครับ
ซึ่งเป็นเลขสุดท้ายพอดีของของวันตอนนี้ด้วยนะฮะ
มาเลยครับ ถูกต้องครับ
ตายตายแล้วเดินทางด้วย
เดินทางมายังไงครับ
เดินทางมาไงคะ
จะได้รู้ว่าระดับความอายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ก่อน เดินทางมาไงครับ
นั่งแท็กซี่ค่ะ
นั่งแท็กซี่แล้วขากลับจะทำกลับไงครับ
ครับ
คล้องแขนเดินกลับดีกว่า
อ๋อ
โอ้โห
นะครับ เพราะใครถามว่าบ้านอยู่ไหนสู่หลงล็อกเก้านะคะ
ข้อ โอ้ย
มาเรือนนี้ยังไงถ้าเกิดคุณพี่ยังไม่ถึงช่วยไปเช็คแถวศรีนครินทร์ด้วยนะคะว่า
เออนะฮะ ข้อดีของแซนดี้คือทำอะไรกับมันก็ได้นะฮะ
อ่า
เอากลับไปนะฮะเอากลับไป
จะจะเอากลับไปทำอะไรคะคุณพี่คะ
ตั้งไว้เฉยๆ
ตั้งไว้เฉยๆนะคะ
ผมผมผมเคยมีโอกาสได้ได้เห็นเอ่อเอ่ออันอันก่อนๆนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดจะมีคนพาไปขี่จักรยาน นะฮะพาไปทานข้าวอะไรเงี้ยนะฮะยังไงก็นะฮะได้ไปแล้วก็ดูแลดีด้วย
ค่ะขออย่างเดียวอย่าเอาไปปิดฝาบ้านนะคะ
ถูกต้อง
เหมือนกับป้ายรณรงค์หาเสียงสวที่พอหมดแล้วก็ไปแปะฝาบ้านกัน
ฝาบ้านตัวเองยังไม่โกรธแต่ถ้าทิ้งไม่ให้คนอื่นไปแปะฝาบ้านเนี่ยอันนี้โกรธนะฮะ
หรือหรือทำสลันบันแดดไอ้ยินดีด้วยนะคะ
นะฮะ ถูกต้องอ่ายินดีด้วยครับอ่า
อ่าตอนนี้ไหนๆเป็นผู้โชคดีเราให้โอกาสอยากจะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
รูปไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่านนี้นะ อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ อิจฉาก็ออกเสียงนิดนึงเออ
ค่ะได้เดี๋ยวคุณคุณพี่ได้ได้ตัวปลอมไปแล้วแบบเอออยู่อยู่กับตัวจริงตอนนี้แล้วอัพอยากเอาลงเลยป่ะจะจะเอาเลยเหรอแต่คุณพี่ไม่สนใจตัวจริงนี่เลยนะฉันจะเอาจริงกลับเลย
เขาสบายแล้วพอบอกว่าทำอะไรก็ได้ก็คือจะเอากลับไปละนะฮะ
<laughs> อ่ะ
อ่านะฮะ
อ่ะ อ่ะรับไปด้วยค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปครับมาเอาครับเอาเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับได้ครับได้ครับได้ครับจ้าไปอ่ะ
ค่ะ
นะครับดีนะครับ
เอาไปตากผ้าเช็ดตัวไม่ล้มค่ะดิฉันทดลองแล้วนะคะ
เอานะครับนะครับอ่า
ยินดีด้วยนะคะ
ดีครับ
โอเคมาเหลืออีกรางวัลนะ
รางวัลหนึ่งเป็น
เป็น กระถางธูปนะคะกระถางธูป
กระถาง ไม่ใช่
เป็นกระถางดอกทิวลิปเหรอ
ใช่นะฮะ
ความพิเศษของมันอันนี้คืออย่างไรนะ
คืออยู่มานาน
โอ้ยระวังระวังระวังเทส
คือคือมันอยู่มานานมากนะฮะเพราะว่าอันจริงเนี่ยตายไปแล้วก็เลยเอาอันปลอมมาเสียบนะฮะ
อย่าทีนี้มันดอกจริงไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกจริงดอกจริงดอกจริง
ดอกจริงนี่คือด่าฉันนะคะดอกจริง
นะฮะ
อะไรวะอยู่ดีก็หันมามองดอกจริงดอกจริง
ขอเก็บมุกนี้ไปเล่นได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
รู้สึกว่าจะเป็นมุกที่เล่นแล้วคนโดนไม่โกรธนะฮะ นะฮะไม่จริงก็นี่มีมีมีลายเซ็นด้วยมีลายเซ็นด้วยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ได้มาจากไหนนะคุณน้อง เป็นงานประมูลนะคะอ๋อโอเค
งานประมูลงานประมูลนะฮะ
ค่ะ
วาเลนไทน์ปีที่แล้วเออเฮ้ยมันยังเหลือรอดนะฮะ
อ๋อเหรอ
ความโชคดีของทิวลิปต้นนี้นะฮะ
เราจะปล่อยมือแล้วนะแต่มันหล่นแตกอ่ะ
เอาเลยครับยังไงก็ดูแลดีแล้วกันมา
เอามาเราถือไว้ให้นะคะ
อ่านะครับมา
อ่าใครจะได้รับ กระถางธูปทิวลิปนี้กลับไป ดูแลต่อนะคะ ทิวลิปที่ว่านั้นเป็นชุดเครื่องนอนทิวลิปด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เอาแล้วนะฮะ
พอเต็มผืนหลับเต็มตื่นผืนเต็มตัวนะคะ
โอ้ เดี๋ยวได้เลขสวยอีกแล้วล่ะ
ค่ะ
สอง
ค่ะ
สี่
ใครมีโอกาสบ้างคะขอขอดูมือนิดนึงค่ะ
ขอดูครับมีใครเริ่มต้นด้วยสองสี่บ้างครับขอดูมือหน่อยครับ
ค่ะ
เออโอ้โหน้อยจังเลยอ่ะ
สองสี่จะวิ่งไปถึงสนามหลวงนะคะ
ฮะ
อ๋อนั่นรถเมล์นะคะ
แม่ สองสี่สี่ครับผม
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่แสดงตัวครับ
อ๋อตายแล้วยินดีด้วยค่ะ
มาเลยครับ
ค่ะงมซ้ายงมขวา
เอาละครับ เอ่อช่วยเอ่อนำทางเข้ามานิดนึงนะฮะ
แหวกทางเลยค่ะ
นำทางให้ผู้โชคดีนิดนึงนะฮะ กันนะฮะอย่ากีดกันนะฮะ
<laughs> อย่าขวด
เขาเป็นผู้โชคดี
อย่าขวนเพื่อนด้วยนะคะ
อย่าขวดนะฮะออกมาเลยครับมาเลยครับ
นะคะ คุณน้องถอดหมวกกันน็อกก่อนขึ้นเวทีก็ได้ค่ะ
อุ้ยเขานั่งมอไซค์มาไง
เอาเหรอเหรอ อันนี้ลงรถแล้วค่ะเราเราเอาหมวกกันน็อกออกก่อนก็ได้
อ่า
อันนี้แกงมาพี่แกงมา เย นี่
ถึงแม้
แม่คุณ
ถึงแม้เราจะปลูกต้นรักด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
แล้วขอปลูกต้นทิวลิปด้วยกันแล้วกันนะฮะวันนี้ ขอถามความรู้สึกก่อนนะฮะวันนี้เป็นไงบ้างได้รับดอกทิวลิป
ครับ
ตื้นตันจนพูดไม่ออกไง
นึกว่ามารถไฟฟ้าเหมือนกันเออต้องหอม
เออนะฮะ
ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อยูค่ะ
อยู่นะคะ
you นะฮะพอดีเลย I love you พอดีเลย
อ่า
ง่ายๆความหมายก็มานะฮะ
ใช่ ทราบวิธีการดูแลดอกทิวลิปไหมคะ
นะฮะ ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับเฮ้ย
เราต้องผสมปุ๋ยยูเรียนะคะซึ่งปุ๋ยนั้นมีราคา สามพัน บาทต่อถุง
เอางี้ถ้าทางทฤษฎีปรึกษาพี่แปมนะครับแต่ถ้าเกิดเอาจากผมง่ายๆครับแค่ใส่ความรักลงไปยังไงก็อยู่รอด นะฮะ โชคดีนะครับวันนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือระดับระดับความอายน้อยมากเพราะว่าอันเนี้ยดูน่ารักเก๋ๆนะฮะถือขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับมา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 ยังไงครับวันนี้มายังไง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มารถพี่สาค่ะ
อ๋อโอเคงั้นสบายครับงี้งี้ก็ไม่อายเลยนะฮะยังไงก็โชคดีนะครับขอบคุณมาก
อ๋อ นะ แต่แต่พี่จ๋าก็จะไปปล่อยไว้ตรงป้ายรถเมล์นะคะ ให้
เพราะว่า
ให้อยู่ได้เดินต่อนะคะ
อิจฉา นะฮะ ใช่ครับโอเคครับ
โอเคมีอะไรอยากบอกพี่แกงไหมอยู่ อ่า
อ่าโอเค
อ่า ยินดีกับยูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยเร็ ว เออ
แต่ยูเนี่ยเห็นเขินๆเนี่ย ลายนะยะแกงโอบหน่อยนะเอาหัวไปซุกหนอกนมน้องเลยนะ ลายในฉันฉันสังเกตอยู่นะเธอ
เขาเรียกว่าเอ่อนานาทีทองนาทีทอง
<laughs> นะคะอ่ะโอเค ผ่านไปเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆยังมีของรางวัลอีกแต่อันนี้ต้องเล่นเกมกัน
ถูกต้อง
นะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกงจับ
อ๋อนี่คือเราจับผู้โชคดีขึ้นมาถูกไหมห้าคนถูกไหม
ห้าคน ถูกต้องมา มาเล่นเกมกับเราบนเวทีนะคะ
อ่าโอเค โอเคจัดมาครับ
โอเค
จ้าไม่ดูหรอกจ้าแหม เอาละครับ
อ๋อเหรอ
เอามาทีเดียวเลยนะเดี๋ยวกำได้กี่คนก่อนสามคนก่อนนะเอาทีละสามคน
ค่ะ เกมที่เราจะเล่นนะคะก็คือเกมดัมมี่นะคะ
ใช่ครับสเปโตมาเลยไม่ใช่นะฮะ
<laughs> นะคะแต่ เราจะเล่นกันแบบน็อกนะคะไม่เล่นนับแต้มนะคะ ท่านแรก
ห้าสิบเอ็ดครับผม
ห้าสิบเอ็ดค่ะเชิญค่ะ
รายงานตัวด้วยนะครับอยู่ไหนอยู่ไหนยกมือยืนขึ้นหรือแสดงตัวนิดนึงครับอยู่ไหมครับ
อ๋อเชิญค่ะ
อ้าวมาแล้ว ทำไมทำไมดูเอ่อดูกลัวๆนิดนึง
ไม่เคยออกสื่อมาก่อนท่านที่สอง
แปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี่ มาเร็ว
และติดกันเลยนะฮะแปดสิบสามนะฮะ ติดกันมาพอดีเลยนะฮะ คนที่สี่ก็เบอร์สามครับผม เบอร์สามนะฮะแล้วก็ผู้โชคดีอีกหนึ่งคนนะฮะ
สุดท้ายค่ะ
คนเดียวคนเดียว
หมายเลขสามอยู่ไหมคะหมายเลขสาม
แปดสิบหกครับผม
สามและแปดสิบหกเชิญบนเวทีค่ะ
สามและแปดสิบหกครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผูกช่วงเช้าให้ดีนะครับเพราะว่าเกมเราวิบากมาก นะฮะ
เริ่มต้นเราจะให้เป่าแป้งนะคะแล้วเอาเข็มมาสนนะคะและตามด้วยการกินขนมโกนะคะ
ใช่ ถูกครับ ใช่ฮะ
เป็นเป็นเกมที่เชยมากนะคะ
รู้เลยว่าเกิดยุคไหนนะฮะ
<laughs> นะคะ อาเชิญค่ะสวัสดีค่ะอาเถิบมากลางเวทีนิดนึงนะคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านะครับ
เออรบกวนกี้กี้ดี้เอาอุปกรณ์ทำมาหากินคุณหลบหลบนิดนึงดิฉันไม่กล้าไปแตะเดี๋ยวมัน สวัสดีค่ะอาเชิญไปใกล้ๆพี่แกงหน่อยก็ได้นะคะ
อ่าแนะนำ
ขอทราบแนะนำตัว
แนะนำตัวก่อนอ่าชื่ออะไรครับ เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลนะฮะ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลจารุณีนะคะ
อ่าครับ
ตุนค่ะ
พี่ตุลนะคะ
อ่าครับ
พี่วางก่อนเลย มินนะคะ แก้ว
แก้ว
นิงนะคะค่ะอาจจะไม่ได้นะคะเดี๋ยวสลับที่นะคะไม่ก็จะจำไม่ได้เลยพี่เปิ้ลน้องแก้วมิน
อิงนะฮะ อ่าฮะ
ก้อยอะไรนะคะ
นี่
พี่นิงและสุดท้ายนะคะ
พี่ตุลพี่ตุลพี่ตุล
พี่ตุลอ่ะโอเค
นะฮะ เราบอกก่อนได้ไหมว่าของรางวัลคืออะไรอ่ะ
เออได้ค่ะ
จะได้แบบว่ามีเอ่อสิ่งสิ่งเร้าให้อยากเล่นเกมนิดนึง
ค่ะบ้านพร้อมหนี้สินมูลค่าหนึ่ง
นะฮะ
สิบล้านบาทนะคะ อ๋อโอเค ยังไม่ให้บอกละกันเออเขาไม่ให้บอก
ยังไง อ๋อยังไม่ให้บอกเหรอโอเคได้ไม่มีปัญหานะฮะ
แต่เป็นรางวัลที่มีคุณค่ามากนะคะ
ใช่ ใช่
โอเคเป็นตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่ในตำแหน่งโคไพลอตนะคะสองที่นั่งนะคะ
จ้ะนะฮะ
อ่ะ เอ๊ะเธอรู้หรือยังว่าเธอต้องทำอะไรบ้าง
รู้เราต้องใบ้คำใช่ไหม
ถูกต้องกติกาก็คือมันจะมีคำใบ้นะคะซึ่งก็ไม่ใช่คำที่ห่างไกลจากที่เราเอ่อคุ้นเคยนะคะเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ใครพอพี่แกงทำท่าทำทางใบ้คำให้น้องเสร็จแล้วเนี่ยนะคะใครรู้ก็ยกมือตอบนะฮะใครตอบถูกสองอันก่อนก็รับของรางวัลไปนะคะ
ใช่ใครตอบถูก ก็คือเราจะมีทั้งหมดกี่ข้อ
เยอะอ่ะ
เยอะนะใครตอบถูกได้สองครบสองข้อก่อน
<laughs> ถูกต้อง
ได้รับของรางวัลไป
ถูกต้องอ่ะให้พี่แกงเลือกก่อนว่าเอาข้อไหนดี
แปลว่าคนที่เขาดูฝั่งนี้ดูได้ใช่ไหม
ดูได้ค่ะ
โอ้โหเลิศเลยอ่ะอันเนี้ยเอาอันแรกก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ใครรู้นะคะให้ยกมือนะคะ
เดี๋ยวผมคุณหันหน้าทางไหนดีเนี่ย นะอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ไม่ยากเลยอ่ะ
ไม่ยากข้อที่หนึ่งห้ามออกเสียงด้วยนะคะค่ะไปค่ะ อ่ะค่ะแก้วค่ะแก้วค่ะ แก้วตอบว่า อะไรนะคะ ขอใจเธอและเบอร์โทรแก้วเพิ่งกลับจากทะเลมาหรือเปล่าคะอ๋อไม่เกี่ยว
ขยี้อีกแล้วเออนะฮะ
ขอใจเธอและเบอร์ถูกไหมคะพี่แกง
ถูกต้องครับผมเอ้ยหนึ่งคะแนนมาแล้วมาแล้วนะฮะ
หนึ่งคะแนน แก้วนำไปแล้วนะคะ ถ้าจะให้สนุกข้อต่อไปอย่าตอบนะคะไม่งั้นเกมมันจบเร็วนะคะ
ใช่ครับไม่งั้นจบเร็วมากนะฮะ
ช่วย
ช่วยช่วยช่วยยื้อเวลาให้พี่นิดนึงนะฮะ
ช่วยพี่ <laughs> ค่ะ
โอ้โห อ่าโอเค อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
โอเค ข้อแปดนะคะ ค่ะผู้แข่งขันอย่าเพิ่งมัวเมากันเองค่ะสนสนใจทาง ศิลปินของเราด้วยข้อที่ข้อนี้นะคะ ห้ามออกเสียงเช่นกันเชิญพี่แกงค่ะ เอาค่ะพี่นิ้งยกก่อนนะคะ ค่ะพี่นิ้งตอบว่า
อโนไทยค่ะ
อโนไทยนะคะ
ถูกต้องครับ
เอ้ ย ค่ะถ้าเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้มินจะตอบตอบว่าอะไรคะ เมื่อกี้หนูจะตอบว่าอะไร
อโนไทยเหมือนกัน
เอ
เออเป็นไงล่ะ
อ มินจะตอบว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่ถึงบอกว่าไม่ยากไม่ยากนะครับแต่ต่อไปอันเนี้ยจะต้องคิดนิดหนึ่ง
ไม่ยากใช่ เพราะว่าข้อง่ายมันหมดไปแล้วนะคะพี่แกงค่ะ
เราเลือกไว้แล้วแหละ
โอเคหมายเลขเจ็ดนะ
อันเนี้ย อาจอาจจะยากนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ายังไม่เคยทำออกสื่อที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่
นะฮะ
ต้องอาศัยความรักจริง
อ่านะฮะก็ ลองเดากันดูแล้วกันว่าท่านี้คือท่าอะไรนะครับ
อันนี้อะไรคะอะไรคะ
เก๋ๆชิค
เก๋เก๋ชิคชิค
ถูกต้องครับ โอ้โห
แน่นอนมากอ่ะ
อะไรอ่ะรู้รู้ได้ยังไงอ่ะเราไม่เคยทำออกให้ใครดูเลยนะ
อ๋อ
อันนี้คือมีมีมีเจอ้อเคยเห็นคนเดียวเลยนะอันเนี้ย
อ่ะ อ่ะถือว่าเป็นรางวัลรางวัลพิเศษมอบเค้กกล้วยหอมที่ทานแล้วให้พี่ตุล ไปก่อนถือเป็นรางวัลพิเศษ
มันคือมันคืออันนี้มันคือเก๋ๆชิคๆอย่างงี้เออ
อ่า
นะฮะ
มันมาจากไหนอะเธอ
เออสุดยอดนะครับพี่ตูนสุดยอดสุดยอดเออ
ท่านี้มันมาจากไหนอะ
คือจริงๆคำนี้คือน้องมีน้องคนหนึ่งที่สนิทเขาพูดแต่ผมมาคิดท่าเองว่ามันเก๋ๆชิคๆนี้
เออเออ อ๋อ
นะฮะอ่า
เหรอ
นะฮะ
อ่าใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ามาข้อต่อไปนะคะใครที่ยังไม่มีคะแนนต้องเร่งมีนิดนึงนะคะหรือถ้าคิดว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวแล้วก็เออมันไม่ต้องเออมา
ครับ เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันไหนดีคะ
นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาอันนี้ครับอันนี้อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากแต่อันนี้ต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ ครับ ใครอ่ะค่ะอ่ะให้มินให้ให้โอกาสมินก่อน
อ่ะยกก่อน
มินตอบว่าคู่เกย์นะคะไม่ถูกนะคะ
ๆลากก่อนเหรอ
อื
หนุ่มหน้ากอดนะคะ
มผิดครับผม
ผิดค่ะพี่นิ้งค่ะ
บิ๊กฮักค่ะก่อนแน่น
ถูกต้องคร
กอดกอดัแน่นๆค่ะ
บ เอ้ยนี่นี่นี่ได้สองคะแนนแล้วป่ะครับได้แล้ว
ทำไมรู้ว่า
ได้แล้ว
คำคำนี้มีความมีความเอ่อผูกพันกับแกงอย่างไรคะ
ๆพี่แกงชอบบอกค่ะแบบเวลามีพี่แกงพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลงท้ายด้วยอย่างนี้
ก่อนแน่นๆได้
อ่า
นะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะพี่นิ้งอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะที่เหลือค่ะกับที่นั่งค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับ
เอาแต่เรามีของที่ระลึกมอบให้นะคะเป็น
อ่าอ่าอ่า
ที่เหลือสี่ท่านนะคะได้รับเป็น อ่าพี่แกงมอบนะคะ
อ่า
ค่ะ นี่ขอบคุณค่ะพี่นิ้งอยู่บนเวทีด้วยกันก่อนนะคะ
มาตรงนี้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าไซส์มันใหญ่ไปเอาไปซักน้ำร้อนสองทีนะคะ อ่ารางวัล นี้นะคะ พี่นิ้งนะคะจะได้รับนะคะภาพถ่ายโพลารอยด์กอดแน่นๆกับพี่แกงนะคะ ถ่ายปุ๊บรับปั๊บไปได้เลยนะคะ ไฟมันเหลืองไปไหมคะคุณพี่คะ อ๋อรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้ถ่ายข้างนี้อาจจะไม่เห็น
อ่ะอีกรูปเผื่อเผื่ออีกรูปด้านด้านหน้านะคุณพี่
ให้เขาเห็นด้วยว่าเรากอดกันยังไง่
ใช นี่ แม่
ครับแล้วก็
กอดเป็นงูเหลือมรัดเลยนะคะ
เออนะฮะ
ตอนนี้น้องมามมามช้ำแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่นิ้งด้วยนะคะ
นะฮะ ขอบคุณครับผมเอาขอเสียงหน่อยครับ
อ่าโอเค โอ้แฟนๆพี่แกงนี่น่ารักมากเลยนะ
ครับ
ยอมรับเลยนะว่าตอนแรกที่ฉันมาแสดงอาการออกตัวว่าฉันชื่นชอบแต่ฉันนึกว่าเขาจะมาหมั่นไส้ฉันซะอีกไม่หมั่นไส้ใช่ไหมคะหมั่นไส้นะคะ
มา
คนที่หมั่นไส้ไม่ใช่แฟนคลับเป็นคุณแม่นะคะ
อ่า
บอกเลิกมาเกาะแก่กับลูกชายฉันสักทีนะอ่านี่